กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน
สบายดีป้าลุง
เบิดสุหม่องสุบ่อน ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาว ก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิไปไสคิงคำ
ไปวันเกิด
ไปวันเกิดไผ
ยายา
น้องยายา เฮาสิไปวันเกิดอันลูกสาวเสี่ยวพี่น้อง น้องยายาเนาะ อันบ้านเสี่ยคงพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกัน บ้านที่สุดและก็งามที่สุดในหมู่บ้านเฮาพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศภายในงานวันเกิดลูกสาวหล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เกิดรุ่นเดียวกับไผ บ่แม่นรุ่นเดียวกับคิงคำเนาะ น้องยายาครบรอบจักปีคิงคำ
5 ปี
น้องยายาครบรอบ 5 ปีหรือ 4
5 ตอน
5 บ่ 5 ปีเนาะ น้องยายาครบรอบ 5 ปีพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้อง ลูกสาวเสี่ยคงพี่น้อง เป็นหมู่เฮานี่แหละ ในหมู่บ้าน ไปพี่น้องไป ไปเบิ่งไปชมนำกันจ้า บรรยากาศภายในงานเพิ่นสิมีอาหารหยังแหน่พี่น้อง แต่พี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะ คฤหาสน์หรือว่าวังพุ้นเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นอันเสี่ยวกันตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพฯพี่น้อง ไปทำงานนำกันเนาะ ไปทำงานเป็นแม่บ้านพี่น้อง อยู่รังสิตกับเมียเสี่ยคงนะพี่น้อง สามีก็ได้ชื่อเดียวกันเลยพี่น้อง แต่บ่รวยคือกัน <laughs> อื้อหือ เฮือนเพิ่นงามเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับเขตเฮาก็มีแต่เฮือนเพิ่นนี่แหละงามกว่าหมู่เนาะ ตอนนี้เฮามาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนเมื่อกี้นี้เฮาถ่ายอยู่รอบนอกเนาะ เด็กๆ พากันม่วนขนาด มีเด้งดึงอีก โอ้ มีสไลเดอร์ เด้งดึง เด้งดึง เด้เฮือนพี่น้อง งามเนาะ เบิ่งใกล้ๆ แฮงงามพี่น้อง ข้างในก็หรูหรา ป้าเด็กๆ เด้ นี่เจ้าของวันเกิดนี่
สวัสดีป้าลุง
เจ้าของวันเกิดใส่ชุดงามแท้
สวัสดีป้าลุง
ປ້າ ແຂກຄືຫຼາຍແທ້. ເປັນແມ່ຄິງ ນີ້ໝ່ອງຂຶ້ນຢູ່ນີ້. ອໍ ເປີດເພງຄັກແທ້ວ່າ. ແລ້ວໃຊ້ສານ ເຈົ້າຂອງງານ ເຈົ້າຂອງເຮືອນ ຖ້າລະປິດຮ້ານ ໄປບອນມາກັບໃຜລູກ?
ສີ່ໂຕະ.
ຫຸ່ນດີໄດ໋ນ້ອງໃບບອນນະ. ຕອນຍັງນ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ ຫຸ່ນແບບຄິງຄຳເລີຍ. ໃຫຍ່ມາກ ໃຫຍ່ມາກຄືຈ່ອຍຫວາ. ປ້າ ອອກລົດໃໝ່ມານີ້.
ແລ້ວເຈລົດດ້ວຍຊະ.
ເຈລົດດີໆນະ.
ຂອບໃຈເດີທີ່ເອົາມາສົ່ງ.
ແຍ່ ເຮລໂລ ຕິບເຂົ້ານະ.
ຮະ?
ຕິບເຂົ້າຍັງຢູ່.
ຍັງຖຽງເຂົາຢູ່ນະ ບໍ່ແມ່ນຂອງຕົວເອງ.
ໂອ້ຍ ລູກແມ່ ຢ່າໄປໄຫນ ຈະໄປອັນ
ປ້າ ພະແນກຍ່າງປານິນ ອາຫານຫຍັງນີ້ນະ? ຍ່າງປານິນພີ່ນ້ອງ.
ໄປເບິ່ງດູມັນໄດ້
ປາເຜົາ ປາເຜົາ.
ລູກກະເອົາມາຍ່າງໃໝ່. ຂ້ອຍຊິຍ່າງນີ້ດອກ ຍ່າງໄປນຳ ກິນໄປນຳ. ສຸກແລ້ວເນາະ.
ອີຫຍັງ?
ສຸກແລ້ວເນາະ ເບິ່ງຊ່ອຍແດ່. ຢູ່ພີ້ ຢູ່ພີ້.
ສຸກແຕ່ວ່າລະຊະ ສຸກຫັ້ນແຫຼະ.
ເບິ່ງດູ ໃໝ່ລະຄືສຸກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ ກິບໄໝ ມັນຮ້ອນໄໝ?
ເບິ່ງ ດູ ເບິ່ງໄສ້ມັນກໍຮູ້ເນາະ ຍັງບໍ່ສຸກຂ້າງນອກ.
ເອົາເຮັດຈັ່ງໃດຊະ ມັນໄໝ້ແຫຼະ.
ເຈົ້າກໍຄ່ອຍຄ້າງໄປ. ສົມຊື່ວ່າປາເຜົາອີ່ຫຼີເນາະ ເຜົາເອົາເລີຍ.
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ ຍັງເຮັດໄດ້ບັດນີ້. ຕົວໃຫຍ່ແລ້ວເນາະນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ກຳລັງຈັດຕຽມພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາທອດນີ້ໃຫ້ເພິ່ນ ຂະໜົມທອດນີ້ກໍພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າກຽບເນາະ ເອົາມາແຕ່ໄທພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ອາເພິ່ນຝາກມາໃຫ້.
ໂອ້ ຕຳ ເຮັດຫຍັງເນາະ ນົກອັນນີ້
ກຽບທອດ ອັນນີ້ກຸ້ງບະ ສົງໄສກຸ້ງເນາະ ອາດຊິເປັນກຸ້ງເຫຼືອງໆ. ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍທອດຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງແລກ. ທອດອັນຂະໜົມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທອດລູກຊີ້ນຕໍ່ ລູກຊີ້ນ 10 ກິໂລຈ້າ 10 ກິໂລ. ປາເຜົາ ປາເຜົານະບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກໂລພີ່ນ້ອງ ປາເຜົາ 5 ໂລບໍ ເພາະວ່າຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດດອກພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຍາດໆພີ່ນ້ອງເນາະ.
สบายดี
ยายให้ ยายให้เป็นคนทอด
เห็นอยู่บ่น่ะ
ใผ
สบายดีพี่น้อง
น่ะ
เห็นอยู่บ่ลุงบุญกิน
<laughs> เป็นหยัง
นั่นเราเห็น
ฮะ เห็น
เขาถ่ายไล่ ถ่ายให้แน่ ถ่ายให้แน่เราอะ
<laughs> ละเมา ละเมา พ่อใหญ่โห เด็กๆ พากันคึกคักขนาดเนาะ ปลาขาวมาบ่ทันเป่าเค้กซ้ำ ลูกสาว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ลูกสาวหล่า Happy birthday น้องย่าย่า บ่ บ่ ให้เป่าเบิดคืนก็เป่าได้ <laughs> บ่เป็นหยัง ปาดโลดลูก ปาดโลด ฮะ ลูกบ่อดอน ใบบอนเด้ ตะกี้อ้วนๆ นะ ลูกเขาจะจ่อยได้ ลูกข่อยบ่ฮู้สิจ่อยคือเขาบ่ ผูกแขนพี่น้อง ฮะ
อันนี้ว่าไงของขวัญนะ
เออ เราจะมาให้ของขวัญ ใหญ่เป็นหมูเป็นหมาบ่กะ ก็บ่อยากเป็นแล้วเนาะ
ก็อยากเป็นคนนะ
แม่น ก่องของขวัญไว้นะ นึกว่ากล่องขนม กล่องยาย่า เดี๋ยวพี่น้อง ขออนุญาตเพิ่นสิพาพี่น้องเบิ่งเฮือนงามข้างใน ป้าเด็กๆ ได้สไลเดอร์ใหม่ โอ้ย คือคักแท้น่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ เด้ ภายในบ้านพี่น้อง หรูหรา หมาเห่าค่ะ งามเลยพี่น้อง อันนี้สิเป็นชั้นล่างพี่น้อง สังเกตดอกไฟพี่น้อง สิเป่าไม้ตินะ เป่าไม้ อ้าว โอเค โอเค
ไป
บ่บดติ โอ้ย อยากฮู้ของขวัญนี่เด้ว่ามีหยังเนาะ ดาด้า ดา
เวียกซอยพ่อซอยแม่ใหญ่
ไปเปิดกล่องของขวัญนะมีหยัง
ใหญ่เป็นสาวเลย
อยากฮู้เด้ <laughs> คล้ายๆ เครื่องแข่งหัวแล้ววะ อ่ะ ลุ้นของขวัญดู มีหยังแน่ คือกล่องใหญ่แท้ <laughs> วีโก้มาจากอยู่ในหั้นนะ หรือว่าวีโวอยู่ในในน่ะเนาะ
อยากดอก ห้องอีห้องหรือห้องเพิ่น ของขวัญนะแม่ป้าเบิ่ง
เจ้าของกำลังเปิดของขวัญอยู่
เบิ่งไปดึงให้
ไอ้ป้าเปิดให้ดูลูก
ไปเลยไม่ไปแจ้งกินที่นี่
ลุ้นของขวัญอยู่ มีสองชั้นพี่น้อง
สาม เบิ่งมึงป้าสิป้า
ลุ้นกัน ลุ้นกันพี่น้อง
อ่ะ ลุ้น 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 เออ
ยังอีกอยู่ มาใกล้กันพี่ พี่ พี่
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดแน่
เด้นี่ลูกซีฟู้ด แบ่งเอาลูกหล่ะ มันก็หลาย มีเสี่ยวนี่แหละ โอ้โห มึงเสือซีมือไม่เสี่ยวมึงเนาะ
โอ้ ผักเต็มกระโตก
กินแต่ผักกันแล้วผู้หุ่นดี
เข้ามา เข้ามา
อาหารเฮาพี่น้อง มีทอดลูกชิ้น ปลาเผา ก็สิสารวุ่นหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้หอมหอม
มันจะไปกินนะชอบ
มาจ้ะ
มาพี่เลย มาพี่
พ่อบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เราลืมแล้วพี่น้อง <laughs> ลืมกล้อง ลืมแกล้งแล้ว คลิปซองได้นี่นะ
มายืนน้ำยาพี่นะ
โอ้ กินคำ อ่ะ กิน กิน พากันกิน
แม่ป้าแบ่งให้ได้ไหม
บ่พอ บ่เอาอีกให้ลูก
ป้า ป้า คุณเด็กก็ซ้ำคุณป้า
นี่อันน้ำยานี่ แบ่งอันน้ำยานี่ ไอ้ยาถ้วยน้อยน่ะ แล้วกินบ่หลายดอก เอาไอ้ถ้วยน้อยน่ะให้ยา เออ เอาถ้วยน่ะไป กิน กิน กินพี่น้อง พักกะหิว
บักเป๋เด้ บักเป๋นะ เอาแต่ลูกชิ้นนะ แล้วเขามาเลย
สองเถื่อทาน
เอามึงจะกินแต่ลูกชิ้นนะแป๊ะ มึงกินลูกชิ้นนะมึงนะ
เอามากินเลยครับคุณ
เออ มึงกินเลยครับคุณ
ฮะ ไผบ่กินข้าวปุ้น
เอาข้าวนี่ เอาผักไปดู
ผักมันอยู่เฮ้ย แม่มาให้ประเภทยา บอกให้ยับเขายังว่า
พี่น้อย
นี่นะ นั่นนี่นะ
จากออกมาจากเป่าเค้กพี่น้อง สารมุนวุ่นวาย
สบายดีลูก สบายดีแล้ว
ลาหอมเอ้ย สบายดีป้าลูก โอ้ย น้องหอมกลับมาแล้วพี่น้อง เตรียมอาหารพี่น้องเอ้ย
กินแล้วเพิ่นกินแล้ว
เออ ว่าอย่าไล่แห้งแล้วได้ ใครอยู่เขาแบบมาคิงวะ
ไอ้กินน่ะ
อะไรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฮากาเซล่าแล้วพี่น้องจ้า พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ขิงคำบ้านนาด้วยพี่น้อง ไปแล้ว พบกันโอกาสหน้าพี่น้อง
มันน่ะสิมาพี่